สวัสดีครับ วันนี้อยู่ในเกมหัวแตงโมครับ เดี๋ยวจะสอนสร้างปืนนะครับแบบ ไอแบบ เนี่ยแบบเนี้ยครับ ยิงให้ดู เนี่ยครับมันก็จะเป็นประมาณนี้แหละครับ วิธีสร้างง่ายมากเลยนะครับ ก็แค่วางระเบิดไว้แบบนี้ เหล็ก ไว้ด้านบนด้านล่าง มีฐานปิดก็ได้หรือไม่มี แบบนี้ กระสุนเป็นกระสุนอะไรก็ได้นะคะไม่ต้องเป็นดาบก็ได้ จะเป็นเอ่อ อืมอะไรดีนะ จะเป็นแท่ง นี้ก็ได้ ยิงออกเหมือนกัน นะครับ แต่จะยิงให้ดู ความแรงอาจจะไม่เท่าแต่ก็ใช้งานได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวดูอีกรอบนึงเผื่อใครทำไม่เป็น อืม ของของอ่านี่ อันดับแรกเสกแท่งเหล็กออกมา คลิกไปที่แท่งเหล็กสองครั้ง กดล็อก เอาแท่งเหล็กออกมาอีก เอ๊ะแป๊บหนึ่งนะ กดสต็อปไว้เอาแท่งเหล็กออกมาวาง คลิกสองครั้ง ล็อก แล้วก็กดไปต่อ และหลังจากนั้นเราก็เอาระเบิดมาวาง และหลังจากนั้นก็ เอาแท่งเหล็กมาวางต่อ แบบนี้ วางให้มันตรงๆแล้วก็ล็อก แล้วก็ ใส่กระสุนลงไป แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ วางปุ่มลงไปเป็นปุ่มอันไหนก็ได้ เป็นอันนี้ก็ได้ หรือว่าอันนี้ก็ได้ แต่ผมใช้เป็นอันนี้ดีกว่า แล้วก็ เชื่อม เชื่อมจากปุ่มมาที่ตัวระเบิดนะ ถ้าเชื่อมจากระเบิดไปที่ปุ่มมันจะใช้งานไม่ได้ เชื่อมจากปุ่มมาที่ระเบิดนะครับ พอเชื่อมเสร็จแล้ว ก็มาลองใช้งานกัน ยิง ถ้ายิงไม่ออกแปลว่าทำผิดบางอย่างนะ อาจจะ วางตรงนี้สูงไปนี่นี่นี่ตรงนี้ อาจจะวางตรงนี้สูงไป นะครับก็ให้เอามาวางแบบใกล้ๆหน่อยแต่อย่าใกล้มากนะเดี๋ยวมันติด อ่าคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละครับบ๊ายบาย